ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เออ ไม่ใช่สิ พอดี มีคนถามเข้ามาในเพจนะครับ คนที่หัดซ่อมรถใหม่ๆ เล่นรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ อยากจะแกะเสื้อห่วงมาดูแล้วตั้งมาร์กไม่เป็น ไม่รู้จะตั้งยังไงนะครับ ขั้นแรกเลย เนี่ยครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ด หมุนเนี่ย หมุนไปเลย จะมีตัว ที อยู่นะครับ ก็จะมีขีดอยู่ตรงช่องนี้ หมุนตัว ที ที่ยานไฟทำให้ตรงกับขีดนี้ แล้วก็นี่นะครับ ตรงนี้จะมีขีดอยู่ โซลิน เตอร์โซลิน จะมีมาร์กอยู่ให้ตรงกัน แล้วก็ขันน็อตสปริงแคม แค่นั้นเองครับ